สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เรามาสำรวจหนังสือ The Naked ซี อี โอ The Truth You Need to Build a Big Life ของ Alex Malley อดีต ซี อี โอ ของ ซี พี เอ Australia นะคะ จากข้อมูลหลายแหล่งเลยทั้งบทสัมภาษณ์แล้วก็บทวิจารณ์ต่างๆ
ครับ หนังสือเล่มนี้ อืม ก็สร้างความสนใจพอสมควรนะ โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่แบบว่ากำลังหาทางสร้างตัวตนในโลกการทำงาน แหล่งข้อมูลของเราก็ชี้ให้เห็นทั้งเอ่อคำแนะนำหลักๆ แล้วก็เสียงตอบรับที่หลากหลายเหมือนกัน
ค่ะ มาดูกันว่าความจริงที่แมลลี่นำเสนอเนี่ยคืออะไร แล้วมันกระทบใจผู้อ่านต่างกลุ่มกันยังไงบ้าง เริ่มจากแนวคิดหลักก่อนเลยไหมคะ เขาต้องการสื่อสารอะไรเป็นพิเศษ
ครับ คือหลักๆ เลยเนี่ยเขาเน้นการเปิดเผยสิ่งที่เรียกว่า ความจริงของการเป็นผู้นำนะ การเริ่มต้นอาชีพ และก็การเรียนรู้จากความผิดพลาด เพื่อสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่าชีวิตที่ยิ่งใหญ่ เขาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเยอะเหมือนกัน อย่างเช่น การเคยถูกพักการเรียน หรือแบบว่าขาดวินัยในช่วงวัยรุ่น แต่ก็มีความฝัน เขามองว่าเออเสียดายเวลา เจ็ด ปีแรกของชีวิตผู้ใหญ่ไป ก็เลยอยากให้คนรุ่นหลังเรียนรู้จากบทเรียนของเขา
อ๋อ การที่เขาใช้ประสบการณ์ตัวเองเป็นตัวตั้งแบบนี้ มีคำแนะนำที่เป็นรูปธรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้น
มีประเด็นสำคัญอยู่หลายข้อเลย ข้อหนึ่งคือ ลดความคาดหวังลง แต่เพิ่มพูนประสบการณ์ให้มาก อันนี้ชัดเจน เขาแนะนำให้คนรุ่นใหม่ กล้าเปิดใจลองทำงานหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นงานอาสาสมัครหรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ คือเพื่อเรียนรู้การปฏิสัมพันธ์กับผู้คน ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะ ในการค้นหาสิ่งที่ชอบ แล้วก็พัฒนาสัญชาตญาณ
อืม เหมือนกับการลงมือทำจริงสำคัญกว่ารอโอกาสที่สมบูรณ์แบบ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
คือเรียนรู้จากช่วงเวลาที่ย่ำแย่ เขาเชื่อว่าบทเรียนที่ดีที่สุดเนี่ยมักจะมาจากความยากลำบาก หรือสถานการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้ แทนที่จะท้อแท้หรือโกรธ ก็ให้มองเป็นโอกาสเติบโต เป็นช่วงเวลาสร้างความแข็งแกร่งให้ตัวเองมากกว่า
อืม ก็น่าสนใจนะ
ครับ แล้วก็อีกอย่างที่เขาเน้นคือ การขจัดความกลัวและความอับอาย สองคำนี้เขามองเป็นอุปสรรคใหญ่เลย ถ้าอยากทำอะไรที่เป็นบวก ต้องกล้าเผชิญความกลัว ถ้าสำเร็จก็เป็นพลัง ถ้าล้มเหลวก็ยังได้เรียนรู้ ส่วนความอับอายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแค่ความรู้สึกภายนอก อย่าให้ความคิดคนอื่นมาขวางเรา
ฟังดูเป็นคำแนะนำที่ให้กำลังใจดีนะ และมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจอื่น ๆ อีกไหมคะ อย่างเรื่องที่เขาเลือกเรียนบัญชี หรือการสัมภาษณ์นีลอาร์มสตรองที่ดูเหมือนเขาจะพูดถึงบ่อยๆอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ เขาเล่าว่าเขาเรียนบัญชีตามคำแนะนำพี่สาว แต่ต่อมาก็เห็นคุณค่าว่ามันคือภาษาของธุรกิจ คล้ายๆกับที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดไว้ ส่วนการสัมภาษณ์นีลอาร์มสตรองนี่เป็นเรื่องที่เขาภูมิใจมาก เขาโน้มน้าวอาร์มสตรองโดยชี้ว่าโลกปัจจุบัน ต้องการวิสัยทัศน์มากกว่าแค่การจัดการความเสี่ยง ซึ่งเขามองว่าไอ้การจัดการความเสี่ยงเนี่ยมันเป็นรูปแบบหนึ่งของความกลัว ต่างจากยุคที่อาร์มสตรองไปดวงจันทร์ อันนั้นคือขับเคลื่อนด้วยวิสัยทัศน์ล้วน
การยกเรื่องอาร์มสตรองขึ้นมานี่ก็น่าสนใจนะคะ โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงเสียงวิจารณ์ที่หนังสือเล่มนี้ได้รับ ดูเหมือนมีความเห็นต่างกันพอสมควรเลย
ๆ ใช่เลยครับ บทวิจารณ์หลายชิ้นนี่ชี้ว่าเนื้อหาค่อนข้างเอ่อพื้นฐานนะ เหมาะกับนักศึกษาจบใหม่หรือคนเพิ่งเริ่มทำงานมากๆ
อ๋อค่ะ
บางคนก็รู้สึกว่าเหมือนอ่านคู่มือ Work for Dummies อะไรทำนองนั้น หรือมองว่าการโปรโมตตัวเองของผู้เขียนมากไปหน่อย ใช้คำสวยหรูแต่ขาดความลึกซึ้ง หรือเป็นคำแนะนำทั่วไปที่หาได้ง่าย ๆ ก็มีคนตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือของคำแนะนำบางอย่างด้วย โดยเชื่อมโยงกับประเด็นเรื่องภาพลักษณ์ส่วนตัวของผู้เขียนเอง
อืมแสดงว่ามีมุมมองที่ต่างกันชัดเจนเลย ระหว่างกลุ่มผู้อ่านกลุ่มหนึ่งอาจจะเห็นว่ามีประโยชน์แต่อีกกลุ่มอาจรู้สึกว่ามันผิวเผินไปหน่อย
ถูกต้องเลยครับ ดูเหมือนว่าคุณค่าของหนังสือเล่มนี้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าผู้อ่านอยู่ในช่วงไหนของอาชีพ หรือกำลังมองหาอะไรอยู่ ตัวหนังสือมี ห้า ส่วนนะ มันครอบคลุมเส้นทางอาชีพตั้งแต่การกล้าฝัน การสร้างโลกของตัวเอง เรื่องคน การพัฒนาตนเอง ไปจนถึงความเป็นผู้นำสำหรับผู้บริหารที่มีประสบการณ์แล้ว ก็อาจจะมองว่าเป็นแค่การทบทวนหลักการพื้นฐานเฉยๆ
ซึ่งก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะว่าคำแนะนำที่ดูพื้นฐานสำหรับคนกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นเหมือนแสงสว่างที่สำคัญมากสำหรับอีกกลุ่มที่กำลังต้องการทิศทางอยู่ก็ได้
จริง ๆ แล้วสิ่งที่น่าขบคิดต่ออาจจะเป็นเรื่องนี้แหละครับ การรับรู้คุณค่าของความจริงที่เมาลี่นำเสนอเนี่ย มันขึ้นอยู่กับมุมมองและประสบการณ์ของแต่ละคนอย่างมากเลยคำแนะนำเดียวกันอาจถูกตีความต่างกันไปเลยก็ได้
และบางทีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่เขาพูดถึง อาจไม่ใช่แค่เรื่องความสำเร็จทางอาชีพ ตามมาตรฐานทั่วไปอย่างเดียวนะ แต่อาจจะหมายถึงการเดินทางส่วนบุคคล ที่ต้องกล้าเผชิญหน้ากับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง เรียนรู้แล้วก็เติบโตในแบบฉบับของตนเองมากกว่า ชอบเล่มนี้ไหมคะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อสั่งซื้อ แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆ ในตอนหน้า